พี่น้องคะมื้อนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องยูกิไหทองคำนะคะมื้อนี้ค่ะทางน้องยูกิหรือบอสยูของเฮานั่นเองนะคะ เพิ่นได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ค่ะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ แต่ก็เป็นบ้านหลังน้อยเด้อค่ะ เป็นบ้านหลังที่เพิ่นได้สร้าง ตรงนั้นสิมีห้องแต่งโตวห้องเก็บของ หลาย ๆ อย่างล่ะก็เป็นบ้านหลังนึงเลยล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้แม่นเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะค่ะ วันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 นะคะ น้องยูกิไหทองคำได้ขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นเป็นมื้อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ เพิ่นก็สิได้วางเสาเอกเสาโทบ้านหลังใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ งบประมาณบ้านเบื้องต้น งบประมาณไว้5ล้านบาทค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าบ่ค่อนได้ร่วมค่าตกแต่งภายในบ้านนะคะถ้าพูดถึงแล้วเหตุการณ์ทำบ้านสร้างบ้านนี่มันบานปลายอยู่แล้วนะคะ พี่น้องคะบานปลายอยู่แล้ว รอติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องว่าน้องยูกิไหทองคำเพิ่นสิลงเสาเอกเสาโทในมื้ออื่น แต่ว่าสิเสร็จสิ้นการสร้างภายในเดือนใดก็คงสิอยู่กับการเซ็นสัญญาของเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องคะน้องยูกิบอกว่า วันนี้คุณยูทำบุญขึ้นบ้านใหม่หลังเล็ก พรุ่งนี้ลงเสาเอกบ้านหลังใหญ่ค่ะ พี่ๆแม่ๆแฟนคลับอยู่ไกลอยู่ไกลมาให้กำลังใจกันหลาย ๆ เด้อจ้า ค่ะ เชิญชวนค่ะน้องยูกิเพิ่นก็เชิญชวน FC พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกะมาให้กำลังใจมายินดีกับความสำเร็จของน้องยูกิค่ะ ถือได้ว่าน้องยูกิไหทองคำเก่งแฮงเนาะเก่งคักบ่พี่น้อง16 17 ปี 16 ปีค่ะ แล้วน้องประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้บ่ว่าสิซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านบ้านหลังเล็ก บ้านหลังใหญ่ก็กำลังสิลงเสาเอกเสาโท ความสำเร็จของน้องยูก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับเด็กคนหนึ่งที่เดินตามฝัน เพราะว่าน้องยูกิไหทองคำเพิ่นมีความฝันตั้งแต่อายุยังน้อย ตั้งแต่อายุ9ขวบก็เดินตะล่อนหาประกวด ชอบในการร้องการล่ำในสายทางนี้น้องก็ให้แม่ให้พ่อพาตะล่อนตะล่อนออกหาประกวดงานนั้นงานนี้ สู้ทนมาจนถึงมื้อนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แล้วก็น้องยูกิไหทองคำเป็นอีหยังที่แบบโกอินเตอร์มาก น้องมีศิลป์น้องมีศาสตร์มีศิลป์ในด้านการแสดงทุกรูปแบบ บ่ว่าสิเป็นร้อง เป็นลำเขียนเพลง แต่งเพลง แสดงละคร ทุกสิ่งทุกอย่างคือน้องยูกิเกิดมาพร้อมมากค่ะพี่น้องคะ บ่ว่าสิเป็น รูปร่างหน้าตา หน้าตาเพิ่นก็เหมือนฟ้าประทานมาเลย คือน้องยูกิสวยเป๊ะปังมากบ่ต้อง ตอนนี้น้องบ่ทันได้ไปเฮ็ดอีหยังล่ะค่ะ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าน้องตอนนี้คือสวย perfect มาก โดยที่ว่าบ่ต้องเฮ็ดอีหยังเลย คือฟ้าประทานมาอีหลีสำหรับน้องยูกิบ่ว่าสิเป็นบุญวาสนาบ่ว่าสิเป็นรูปร่างหน้าตา ค่ะก็ขอให้น้องยูกิไหทองคำ เจริญรุ่งเรือง ขึ้นไปเรื่อยๆ เฮงๆ ปังๆ ให้มีแต่พ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงฮักอีหล่าอยู่จั่งซี้ตลอดไปแล้วก็ขอให้น้องยูกิคิดจั่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จ สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะคะสำหรับน้องยูกิไหทองคำถือได้ว่า กว่ายูกิจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ บ่แม่นเรื่องง่ายค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นเรื่องง่ายเลย แล้วก็บ่ได้มาโดยง่ายเลยทุกสิ่งทุกอย่างแลกมาด้วย ต้องผ่านมากับอุปสรรคหลายซะเหลือเกิน ยูกิไหทองคำ ถือว่าเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งที่กระแสดราม่าคือฟาดนางแรงมาก ค่ะ เพราะว่าน้องยูกิ ต้องยืนให้ได้อะพี่น้อง ต้องแข็งแกร่งให้ได้ ต้องข้ามมันให้ได้ดราม่าแต่ละจุดดราม่าแต่ละเทื่อนี่คือแบบ แทบล้มเลยล่ะหันแม่นอีหยังที่แบบปะทะนะก็เกือบล้มทั้งยืนเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้องก็สู้มาได้ เพราะว่าน้องก็มีพ่อมีแม่เป็นเสาหลักแล้วก็มีคนที่คอยสิ ยืนเคียงข้างลูกตลอดนั่นก็คือพ่อกับแม่บ่ว่าสิเจออุปสรรคดราม่า น้อยหรือหลาย ค่ะน้องยูกิก็ผ่านพ้นมาทุกครั้ง มากมาย ก่ายกองนะคะสำหรับดราม่าของน้องยูกิย้อนคิดไปเนี่ยยายสิทธิ์เว้าไปนำคิดจินตนาการภาพมานำค่ะว่าน้องเจออีหยังมาแน่น่ะแหมค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นคนที่แบบใจถอดหรือว่าถอดใจแน่นี่คือ ท้อเลยเด้ค่ะพี่น้องท้อเลยนะคะสำหรับแต่ละกระแสแต่ละดราม่าของน้องยูกิไหทองคำคือไม่ธรรมดาค่ะ แต่สุดท้ายแล้วน้องก็สามารถผ่านพ้นมาได้ค่ะก็อยากให้น้องยูกิ ไหทองคำของเฮาค่ะ แข็งแกร่งอยู่จังซี่ตลอดค่ะนำพายูกิแบรนด์นำพา ทีมงานยูกิแบรนด์ ไปสู่ความโกอินเตอร์ไปสู่ความเจริญไปสู่ความ เป็นซุปเปอร์สตาร์ค่ะ สำหรับน้องยูกิแล้ว ยายสิทธิ์ว่ายังมีอีหยังอีกมากมายเหลือเกินที่น้องยูกิต้องเผชิญ และน้องยูกิต้องเจออีหยังอีกมากมาย แต่ก็ขอให้ครอบครัวแล้วก็น้องยูกิยืนเคียงข้างกันอยู่จั่งซี้ตลอด มื้อหนึ่งก็ต้องเป็นของเฮา ถือได้ว่าน้องเป็นอีกหนึ่งคนที่เดินตามฝันค่ะ แล้วฝันของน้องก็เริ่มเป็นจริงขึ้นมาแต่ละช็อต แต่ละช็อต แต่ละอย่าง ตะกี้น้องก็ฝันแค่ว่าอยากมีเงินซ่อยเหลือพ่อแม่ค่ะ อยากมีบ้าน น้องก็เริ่มมีเงิน เริ่มมีบ้าน แล้วน้องก็ซื้อที่ซื้อทางไว้ เศรษฐีน้อยเด้ค่ะ บ่ปากซื่อๆ เด้นั่น เงียบเด้นั่นน่ะ ค่ะ สำหรับน้องยูกิคือพ่อแม่เพิ่นก็อยู่แบบพอเพียง อยู่กลางท่งไฮ่ท่งนา อยู่แบบสมถะ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาตามความชอบของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ แล้วก็เฮ็ดบ้านขึ้นกลางท่งนาค่ะ เป็นแบบว่าแทบสิบ่เชื่อน่ะค่ะ ถ้าผู้อื่นที่บ่เคยเห็นพื้นฐานที่เพิ่นเป็นมาน่ะ ก็สิคือแบบว่า เพิ่นสิเป็นคนหยิ่งบ่ เพิ่นเป็นจั่งใด แต่ว่าบ่แม่นค่ะ พ่อตุ้มแม่อุ้มแล้วคือเป็นพื้นบ้านมาก เป็นไทบ้านมาก แล้วก็อยู่แบบสมถะมากค่ะ นอกเหนือจากพาลูกทัวร์แล้ว มีเวลาว่างเว้นเพิ่นก็มาค่ะ มาเยี่ยมบ้าน มาอยู่บ้าน มาให้อาหารน้องๆ มาเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าเพิ่นที่อยู่บ้านแตกยั่วๆ อยู่ค่ะพี่น้องคะ ค่ะ นี่ก็คือความเป็นมาของยูกิไหทองคำกับครอบครัว แล้วมื้อนี้เพิ่นประสบความสำเร็จนะคะ เฮาก็มาร่วมยินดีกับน้องนะคะ กับคนที่ฮักที่แพง ฮักแพงอยู่แล้วก็ให้ฮักน้องยูกิ ฮักอีหล่าน้อยของเฮาจั่งซี้ตลอดไปค่ะ สำหรับคนที่ฮักน้องยูกิ คนที่เป็น FC น้องจริงๆ หาทางออกบ่ได้ดอก ยายสิทธิ์ว่า เพราะว่าน้องเป็นคนมีอัธยาศัยอันดีงามเหลือเกิน ผู้ใดเห็นผู้ใดก็หลงรัก บ่ว่าพ่อว่าแม่เพิ่น เพิ่นบ่ถือเนื้อถือโตค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้ไปเบิ่งคอนเสิร์ตน้องค่ะ ต้องไปเบิ่งค่ะ อยากให้พี่น้องไปเบิ่งค่ะ ถ้าคนบ่ไปเบิ่งเอง สิบ่เห็นความน่ารักของน้อง แล้วก็ความสู้ของยูกิ แล้วก็ความเป็นผู้นำของยูกิ คือทุกสิ่งทุกอย่างไปดูด้วยตาค่ะพี่น้อง แล้วสิเห็นว่ายูกิบ่แปลกที่เพิ่นได้เป็นผู้นำแต่น้อย ได้เป็นบอสแต่อายุยังน้อย ไม่แปลกค่ะพี่น้องคะ ไปเบิ่งความเก่งของยูกิไหทองคำแล้วก็ครอบครัวนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายสิทธิ์ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับแม่อุ้ม พ่อตุ้ม แล้วก็น้องยูกินะคะ สำหรับมื้อนี้ขึ้นบ้านใหม่หลังน้อย มื้ออื่นวางเสาเข็ม แม่นว่าบ่ได้ไปก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ